กรมอนามัยโดยศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานีครับ วันนี้มีประชาชนนะครับ ได้มาใช้บริการโดยการฉีดวัคซีนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านครับ เป็นการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาครับ ต้องขอขอบพระคุณผู้ใช้บริการทุกท่านครับ ที่มีการเตรียมตัวก่อนที่จะมาฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็หลังจากที่ได้เข้ามาใช้บริการแล้วเนี่ยในขั้นตอนต่างๆ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้ทั้ง แปด ขั้นตอนนี้ทางศูนย์อนามัยเนี่ยก็ปฏิบัติโดยเคร่งครัดครับ แล้วก็ในเรื่องของการให้บริการนั้นเนี่ยก็ให้บริการโดยใช้มาตรการ D-M-H T T A ในการให้บริการทุกท่านนะครับ ในบรรยากาศโดยทั่วไปเนี่ยก็พบว่าในส่วนของผู้รับบริการเนี่ยหลังจากฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยในช่วงสังเกตอาการเนี่ยก็มีอาการเล็กน้อยครับประมาณแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อาจจะมีในเรื่องของการปวดตำแหน่งที่ฉีดนะครับ มีอาการมึนหัวเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นอาการไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ในส่วนของศูนย์อนามัยก็ยินดีต้อนรับทุกท่านในเรื่องของการเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนของอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
สำหรับขั้นตอนในการที่จะเข้าฉีดมีขั้นตอน
ก็เป็นไปตามขั้นตอนมาตรฐานตั้งแต่ก่อนฉีด มีกระบวนการคัดกรองทั้งหมดนะครับ วัดสัญญาณชีพ ซักประวัติที่เกี่ยวข้องและมีโอกาสที่จะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้หรือเปล่า หลังจากที่ผ่านการคัดกรองแล้วสามารถฉีดได้ก็เข้าสู่กระบวนการฉีด หลังจากฉีดสำคัญที่สุดก็คือการเฝ้าดูอาการหลังจากที่ฉีดครับผมว่ามีอาการที่เป็นอาการข้างเคียงรุนแรงในช่วงที่เป็นระยะเฉียบพลันหรือเปล่าประมาณ สามสิบ นาที ถ้าหลังจากนั้นไม่มีอาการอะไรก็สามารถกลับบ้านแล้วไปสังเกตอาการต่อที่บ้านได้ครับผม
เห็นว่าฉีดแล้วเราเราก็ยังต้องดูแลตัวเองอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับยังไงบ้างครับ
หลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็พบว่าในประสิทธิภาพของวัคซีนนั้นเนี่ยใช้ในเรื่องของการลดความรุนแรงนะครับของการติดเชื้อของโควิด สิบเก้า ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมาตรการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ สอง สวมหน้ากากอนามัยนะครับ สาม ก็คือการล้างมือบ่อยๆด้วยแอลกอฮอล์เจลหรือด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำสบู่นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เชื้อปนเปื้อนกับมือ แล้วก็ไป ถูกกับผนังโดยเฉพาะบริเวณตาแล้วก็บริเวณรูจมูกนั้นน่ะก็มีส่วนสำคัญที่เราจะต้องดำเนินมาตรการต่อไปครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยณขณะนี้เนี่ยตัวเลขของการติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้านะครับหรือว่าสายพันธุ์ที่มาจากอินเดียเนี่ยพบในพื้นที่ของเราเนี่ยจำนวนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการไม่ประมาทครับแล้วก็การ์ดไม่ตกนะครับก็ขอเรียนเชิญให้พี่น้องประชาชนได้เน้นมาตรการ D-M-H T T A ต่อไปครับผม
เป็นไงครับมาฉีดวัคซีนวันนี้
ก็รู้สึกเอ่อประทับใจนะคะพี่ๆให้การต้อนรับอบอุ่นค่ะแล้วก็ดูแลดีมากๆให้คำแนะนำดีตลอดทุกขั้นตอนเลยนะคะ
ครับผมมาเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาฉีดวัคซีนว่าดียังไงครับ
ค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะมามาช่วยกันฉีดวัคซีนเพื่อว่าสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโควิดด้วยกันค่ะ